เตรียมต้นพันธุ์ผักกูดไว้หลายวันแล้ว ถึงเวลาต้องนำมาปลูกสักทีค่ะ รอพื้นที่ว่างไม่ไหว ปลูกลงกระถางก่อน แต่วันนี้โชคดีมากนะคะ ปลูกเสร็จเทวดารดน้ำให้เลยค่ะ ฝนตกลงมาทันที
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นผักกูดเมื่อเราจะนำเป็นต้นพันธุ์ ต้องตัดใบออกให้สั้นๆประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณ1คืบกว่าๆจึงนำไปปลูก เพราะใบผักกูดจะหักง่ายเป็นภาระในการปลูกนะคะ ตัดให้สั้นๆแล้วเตรียมต้นพันธุ์ไว้เพื่อนำไปปลูก ตัดรากออกด้วยเหลือรากนิดเดียวติดกับโคนต้นนะคะ ทีนี้ย่าย่าตัดเสร็จแล้ว มีธุระจำเป็นบางอย่าง ไม่สามารถ ปลูกได้นะคะ จึงนำต้นพันธุ์เหล่านี้วางไว้ก่อน แต่ไม่วางไว้เฉยๆนะคะ เหมือนเพื่อนๆรับต้นพันธุ์ที่สั่งออนไลน์ จากสวนย่าย่าหรือจากร้านต่างๆ เวลาเรารับต้นพันธุ์แล้วเรามีภาระอื่นที่ต้องทำเร่งด่วน ก็สามารถเอาต้นพันธุ์นี้พักไว้ก่อนได้ค่ะ เอาต้นพันธุ์นี้ไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ แต่ของย่าย่าแช่เกินเลยค่ะ คือแช่อยู่หลายวัน แช่อยู่10 กว่าวันนะคะ บางครั้งเราก็มีภาระอื่นนอกบ้านที่ยุ่งต่อเนื่อง มาดูต้นพันธุ์ก็ไม่เสียหายนะคะ แช่อยู่หลายวันเพื่อนๆสังเกตใบสิคะ ใบที่ติดมากับต้นแรกๆจะเป็นสีเขียว ตอนนี้เริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ ยอดอ่อนเริ่มผลิมาใหม่ ตัดกันเลยนะคะ ใบเก่าเป็นสีน้ำตาล ใบใหม่เป็นสีเขียว ไม่ตายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นผักกูดจะตาย แม้ว่าเราจะไม่ปลูกผักกูดแช่น้ำก็ตาม น้ำท่วมขังบ้าง เขาก็ทนได้ระยะหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีจังหวะว่างนะคะ จึงนำผักกูดลงปลูก ทีนี้แปลงปลูกยังไม่พร้อม ก็ต้องปลูกลงภาชนะอื่นก่อนนะคะย่าย่าตัดสินใจปลูกลงกระถางค่ะ เพราะมีกระถางเก่าๆเหลืออยู่หลายใบ ทีนี้ก่อนจะปลูก เพราะต้นพันธุ์เราวางไว้หลายวันนะคะ ต้องเอาต้นพันธุ์นั้นมาตัดใบเหี่ยว ก้านเหี่ยวเอาออกนะคะ ตรงนี้เหี่ยวหมดแล้ว จากสดๆเมื่อ10 วันก่อน ตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลพวกนี้ต้องตัดออกค่ะ ดูซิจะเหลือสักกี่ก้าน <laughs> นี่ค่ะ ต้นนี้เหลือ2ก้าน เอ้ยยังดีนะได้2ก้าน ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เหมือนกันนะคะ ตัดหมดเลย เหลือก้านเดียว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวยาย่าต้องจัดการเตรียมความพร้อมต้นพันธุ์ก่อนค่ะ เล็มกิ่งเหี่ยว ใบแห้งออกก่อน นี้ถ้าก้านหักแม้จะเขียวอยู่ก็ต้องตัดออกค่ะ จนถึงต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายเหลือก้านเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การเตรียมต้นพันธุ์ ใช้กระถางปากกว้าง 5 นิ้ว กับปากกว้าง 4 นิ้วค่ะ พอดีกระถาง2ไซส์นี้เหลืออยู่เยอะนะคะ นำต้นพันธุ์ที่มีโคนใหญ่ลงกระถาง 5 นิ้ว อย่างนี้นะคะโคนใหญ่ อันนี้ก็ลงกระถาง 5 นิ้ว วางลงไปบนดินที่เรารองก้นกระถางนะคะ แล้วใส่ดินหรือวัสดุปลูกโรยไปรอบๆ เอามือกดดินในกระถางเบาๆ แต่กดให้แน่นๆ ลำต้นของต้นไม้จะได้ไม่โยกไปมาค่ะ ส่วนผสมดินปลูกต้นผักกูด ย่าย่าใช้ดิน1ส่วน ใบไม้ผุ1ส่วน ที่ใช้ใบไม้ผุเพราะเลียนแบบธรรมชาติ ผักกูดที่อยู่ในป่าตามธรรมชาติก็จะมีใบไม้ผุที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ใช้ดิน1ส่วน ใบไม้ผุ1ส่วน และปุ๋ยคอกเก่า1ส่วน ผสมเข้ากันแล้วนะคะ จึงนำมาปลูก ปลูกแบบนี้ทุกต้นนะคะ จนหมดต้นพันธุ์จำนวน 100 ต้นค่ะ ปลูกเสร็จเคลื่อนย้ายต้นพันธุ์ไปวางไว้ที่ร่มรำไร ฝนก็ตกลงมาเกือบค่ำเลยค่ะ จึงมาถ่ายรูปตอนสุดท้ายนี้เวลาพลบค่ำแล้วนะคะ ต้องใช้แฟลชจากมือถือ จึงได้ต้นผักกูดที่สวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ แถมเทวดารดน้ำให้ด้วยนะคะ วันนี้ ผักกูดก็อยู่ในกระถางก่อนนะคะ รอปรับพื้นที่ พอปรับพื้นที่เสร็จ ผักกูดในกระถางนี้คงตั้งตัวได้แล้ว รากคงแข็งแรงแล้วค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย